ซึ่งเริ่มมาเนี่ยผมเนี่ยก็ได้ทำการที่จะคิดว่าผมเนี่ยจะไปลงถ้ำซะหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องการที่จะไปทำการที่จะฟาร์ม ฟาร์มเหล็กอะนะแล้วก็ไปหาเพชรด้วยนะซึ่งก็ ผมก็ได้ทำการเดินลงมาแล้วนะฮะเออตอนนี้ก็เราหาถ้ำอยู่และผมเนี่ยก็ได้ทำการมาขุดถ่าเอ้ยขุด ทองซะหน่อยครับผมเพราะว่าทองเนี่ยสามารถ craft แอปเปิลทองได้นะฮะซึ่งผมก็ได้ทำการขุดไป แล้วก็ได้เจอเหล็กนะซึ่งผมเนี่ยก็จะบอกนะครับว่าผมเนี่ยก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตัดตอนที่ผมกำลังลงถ้ำอยู่เนี่ย ลงยังไงนะฮะคือผมก็ตัดแบบงงๆไปก่อนอะ เพราะว่า ผมก็งงเหมือนกันว่าตอนที่ผมเนี่ยไปขุดแร่ยาวๆเนี่ยผมจะต้องตัดต่อแบบยังไงนะผมก็เลยทำการตัดต่อเหลือแค่นี้ซึ่งเมื่อกี้ผมทำการจัดการพวกซอมบี้ไปนะผมก็เลยทำการมาสำรวจตรงที่อื่นต่อนะครับแล้วก็มาสำรวจตรงที่เป็นเลวีนด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมยังเนี่ยยังไม่ได้สำรวจเลวีนเลยนะฮะผมก็เลยทำการมาสำรวจเลวีนซะหน่อย ซึ่งก็ได้เจอพวกซอมบี้อยู่นี่ด้วยแต่ว่าผมก็ปล่อยมันไปครับบอกว่าตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้สำรวจอะไรอยู่แล้วนะ ก็เลยทำการจะจัดการพวกมันนะแต่ว่าก็ตีมันแล้วก็ ไปที่อื่นต่อนะนะ ซึ่งก็ได้เจอ creeper ด้วยผมก็เลยทำการจะไปจัดการ creeper ซะหน่อยนะ ซึ่งก็มาระเบิดไป แล้วก็ทำการมาสำรวจตรงนี้ครับผมผมก็เลยเอาบล็อกอุดก่อนนะครับเพราะว่าดูจากสภาพเลือดแล้วเนี่ยผมไม่น่าจะต่อสู้กับตัวอะไรได้แล้วนะนอกจาก creeper นะ ผมก็เลยทำการอุดไปก่อนนะครับ ค่อยมาสำรวจซึ่งท็อตผมเนี่ยก็ได้หมดแล้วนะผมก็เลยทำการที่จะต้อง craft เอ่อท็อตนะผมซึ่งถ่านเนี่ยมันก็จะหมดแล้วด้วยซึ่งตอนนี้เราต้องฟาร์มถ่านอย่างเร่งด่วนแล้วตอนนี้แล้วผมก็ได้เจอซอมบี้ด้วยซอมบี้ซอมบี้ชาวบ้านซึ่งผมก็ไม่อยากจะรักษามันหรอกเพราะว่าผมคิดว่าใน Broken เออในโบเออใน Broken Script เนี่ยผมว่าผมควรไม่ได้ผมคงไม่ได้รักษาพวก เอ่อซอมบี้ชาวบ้านหรอกและผมก็เจอ skeleton สองตัวซึ่งก็ไม่ค่อยไม่อยากจะเข้าใกล้มันนะเพราะว่า เลือดผมมันเหลือน้อยด้วยคือโดนยิงแค่หนึ่งทีผมก็ตายแล้วซึ่งผมก็ได้เจอถ่านผมก็เลยทำการขุดถ่านครับเพราะว่าตอนนี้ผมหิวทองเอ้ยหิวถ่านมากๆเลยคือแบบ เออ ถ่านมันหมดแล้วอะก็เลยทำการขุดทองครับผม ซึ่งผมก็ได้ทำการสำรวจครับผม และก็ได้เจอเจอเหล็กด้วยนะ ซึ่งมันก็อยู่บนหัวผมเลยนะ เมื่อการขุดไป ซึ่งผมเนี่ยก็เจอที่ไปด้านล่างผมเลยสำรวจนะ ซึ่งก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดด้วย ซึ่งผมก็เลยทำการมาขุดทองนะครับ เพราะว่าในระหว่างในทอง ในระหว่างในถ้ำผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะ นอกจากขุดถ่าน ขุดทอง ขุดเหล็กนะ เรื่องดูจากสภาพ ดูจากสภาพเลือดนี่ผมว่าผมน่าจะใกล้ตายแล้ว เหลือแค่ครึ่งหัวใจแค่นิดเดียวเอง แล้วก็เจอทอง ก็เลยขุดไป ซึ่งการตัดตรงนี้ก็จะน่าเบื่อหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็มีแค่ลงถ้ำเท่านั้นอะ ผมก็เลยทำการมาขุดลาพิสลาซูลี่นะครับ ได้กับมีผม แล้วก็ได้เจอถ้ำอีกทีนึง ซึ่งผมก็เลยทำการให้ creeper มันระเบิดนะ เพราะว่าผมขี้เกียจต่อสู้กับพวกมันนะ คือมันจะเสียเลือดเปล่าๆอะฮะ ก็เลยให้ creeper ช่วยงานนี้นะ ซึ่งก็โดนยิงไปอีกนัดหนึ่ง คือ เพราะว่ามันยังมีอีกตัวนะ ซึ่งเลือดกับผมเนี่ย จะขีดแล้วตอนนี้ จะจะตายแล้วตอนนี้ คือเลือดเหลือน้อยจะตัดในตอนนี้ ผมก็เลยทำการแวะมาขุด เหล็กซะหน่อยนะครับ ซึ่งเหล็กแม่งก็ยังเป็นสาม ทู ดี อยู่นะ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะ ยังเป็นเหล็กสาม ทู ดี เลย ซึ่งก็ไม่รู้น่าจะเป็นถาวรหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เลยทำการต่อขึ้นไปนะ แล้วก็เพื่อที่ผมจะไปขุดเพชรนั่นเอง ซึ่งเพชรเนี่ยมีประมาณสองก้อนแค่นั้นครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ได้ที่อะไรก็ค่อนข้างที่จะดีเลย แต่ว่าเพชรมันดูน้อยๆอ่ะ มีแค่สองก้อนเอง ถ้าได้สามก้อนเราสามารถคราฟที่ขุดได้แล้วนะจริงๆ ผมก็เลยทำการขุดครับ แล้วก็ได้เจอเพชรอีกอันหนึ่ง ซึ่งทีนี้นะครับ ผมเจอเพชรสามก้อนเลยครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะโคตรดีนะ เพราะว่า ผมสามารถคราฟอาวุธเพชรได้แล้ว เช่นที่ขุดกับดาบนะ เพราะว่ามันใช้แค่ห้าอันน่ะ ซึ่งผมก็เลยทำการขึ้นไปข้างบนครับผม เผื่อจะได้เจอ skeleton แต่ไม่เจอครับผม เจอซอมบี้กับ creeper <laughs> เอ่อ จมอยู่ในน้ำ แล้วผมก็ได้ทำการมาขุดขา เอ้ย ขุดเหล็กนะครับ ซึ่งก็ขุดเหล็กอย่างเยอะเลยมั้ง แล้วผมก็ทำการมาขุดถ่านซะหน่อยครับ เพราะว่าผมไม่มีถ่านเหลือแล้ว คือหมดแล้วจริงๆ เพราะว่า ทอสมันใช้เยอะมากฮะ เพราะว่าแบบ มันถ้ามันใหญ่ด้วยอะไรอย่างงี้ ผมก็เลยทำการกลับขึ้นมาด้านบนนะครับ เพราะว่าผมสำรวจเสร็จแล้วนะ ผมก็เลยทำการเจอข้าว ที่แบบว่าจะเริ่มเติบโตแล้วนะครับ ผมก็เลยทำการขุดไปนะ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเลย ผมก็เลยทำการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ครับผม ก็คือทำการที่ผมคิดว่าผมเนี่ยจะทำฟาร์มครับผม ผมก็เลยทำการหาวัวแถวนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ให้มันเข้ามาในนี้ก่อนนะ เพราะว่าฟาร์มของเราเนี่ยยังไม่ได้ทันได้ทำเลยด้วยซ้ำไป ผมก็เลยทำการให้วัวเนี่ยมันมาอยู่ในนี้ก่อน กับพวก iron golem กับเจ้าหนูนะ คือมันอยู่ในนั้นน่ะ มันก็ไม่หายไปไหนแล้วตอนนี้ ผมก็เจอหมาครับผม ผมก็เลยทำการเลี้ยงกับมันนะ ซึ่งก็ได้ประมาณสองตัวนะครับ ซึ่งผมเนื่องจากผมอยากจะเลี้ยงตัวที่สาม ผมก็เลยทำการเลี้ยงตัวที่สามหมานะ ผมก็เลยทำการเจอไก่ก็เลยล่อมันกลับบ้านซะหน่อยครับ ผมก็เลยทำการให้มันกลับบ้านทางนี้ทางเดิมนะ ที่วัวเนี่ยมันเข้าไปเมื่อกี้นะ ซึ่งใช่ครับผม ไอ้ creeper เนี่ยมันเนี่ยได้ระเบิดนะครับ ซึ่งก็เรียบร้อยเลย คือบ้านผมพังไปหมดเลยจริงๆ ผมก็เลยทำการที่จะต้องซ่อมบ้านใหม่นะครับ ผมก็ทำการซ่อมอย่างเร็วเลย เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ monster หรือว่า creeper อาจจะมาระเบิดผมอีกก็ได้ เพราะว่าแถวนี้มันมี creeper เยอะนะ ก็เลยทำการรีบอุดนะครับ ผมก็จะใช้หินอุดนะ เพื่อที่จะซ่อมนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการไปตัดไม้นะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยจะเอาไม้เนี่ยไปทำรั้วนะครับ ผมก็ทำการตัดไปหลายต้นเลย แล้วผมให้หมาเนี่ยมันผสมพันธุ์กันนะครับ ซึ่งก็ได้รูปมาแล้วนะ ซึ่งในระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังลงไปเนี่ย อยู่ๆผมเนี่ยก็เจอบล็อกน้ำเฉยเลยครับ เย็ดแค่กูมีสระว่ายน้ำว่ะ เออ ซึ่งผมเนี่ยก็เดินตามไปหาสิ่งมีชีวิตนะครับ เพราะว่า ผมเพราะว่าเออสิ่งมีชีวิตเนี่ยคือตายหมดแล้วครับ เพราะว่าโดน creeper ระเบิด ซึ่งก็ได้เจอวัวหนึ่งตัวแล้วนะฮะ หรือเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ผมก็ทำการล่าวัวมาครับผม ซึ่งมีประมาณสองตัวเลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีเลย ผมก็เลยทำการลากมันกลับบ้านครับผม ผมก็เลยทำการให้มันลงไปก่อนนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็ยังไม่มีฟาร์มให้มันอยู่นะ ผมก็เลยทำการไปขุดหินประมาณสองล้านกองเนี่ย ในการที่จะมาทำฟาร์มให้มันอยู่นะข้างบนน่ะ เพราะว่าถ้าถ้าถามว่าทำไมถึงทำข้างบนนะครับ เพราะว่าเผื่อว่าไอ้นูมันจะมาบุกบ้านผมไง ถ้ามันมาบุกบ้านผมเนี่ย อย่างน้อยฟาร์มข้างบนเนี่ย มันก็จะไม่เป็นไรอ่ะ คือมันจะพังอยู่ด้านล่าง แต่ว่าด้านบนเนี่ยมันอาจจะพังไม่ได้ก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ทำการทำตรงทำเลยนะ ซึ่งก็ฟาร์มเนี่ยมันก็จะไม่กว้างมากนะ แล้วก็จะไม่สูงมาก ซึ่งผมก็เลยทำการขุดบล็อกตรงข้างบนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยขึ้นลงไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันติดขัดอยู่นี่ ผมก็เลยทำการคิดนะครับ ว่าผมเนี่ยจะเอารั้วเนี่ยมาวางตรงชั้นระเบียงตรงไหนครับ เพราะว่าการตกนั่นแหละง่ายๆเลย ซึ่งผมก็เลยทำการ เอ่อ หากระจกมาวางนะครับ แต่ว่าไม่พอนะครับ แต่ว่าผมก็เลยทำการเอากระจกที่เหลือเนี่ยมาคราฟเป็นกระจกนะ แบบบางๆอ่ะ ผมก็เลยวางวางนะครับผม แต่ว่าตรงสามบล็อกเนี่ยผมเนี่ยค่อยวางนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะทำให้ผมเนี่ยจะล่อวัวครับผม คือผมจะทำเป็น คือผมจะต่อบล็อกให้มันให้วัวมันเนี่ยมันขึ้นมาทีละตัวนะ ถ้าขึ้นมาหลายตัวเดี๋ยวมันจะตกนะ เดี๋ยวมันจะตกกันมากันตายอ่ะ ผมก็ทำการต่อบล็อกนะ ซึ่งก็รูปแบบมา ผมก็ทำการขุดให้มันเข้ามานะครับ ถ้าพลาดมั่วก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมว่ามึน ผมก็ทำการให้พวกวัวเนี่ยมันขึ้นกันมาทีละตัวครับ ผมก็ทำการลากมันมานะ เมื่อลากมาปุ๊บซึ่งก็ขึ้นมาได้ตัวหนึ่งแล้ว แล้วผมก็เลยทำการทำที่ดูนะครับ ตรงระเบียงตรงนี้ ก็เลยจะเรียกว่าตรงนี้เป็นที่ระเบียงแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้ดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งฟาร์มสัตว์เนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันเนี้ยผมก็ล่อมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันซึ่งก็รอมันผลิตไข่ไก่นะครับ เพราะเพราะว่าไก่ผมมีตัวเดียว ถ้ามันฟักไข่แล้วเราปาแล้วได้ลูกมันเนี่ย มันจะได้มาสองตัวเพื่อจะผสมพันธุ์กันได้ ก่อนที่ผมจะจบคลิปเนี่ย ผมก็เลยทำการจะมาถ่ายปกคลิปซะหน่อยนะครับ ซึ่งก็เจอกัน อี พี สี่ ครับ